สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูชุนมีของดีมาอวดนะครับ ซึ่งที่ ทุกคนกำลังได้รับชมขณะนี้ก็เป็นบรรยากาศของสวนผลไม้ของครูชุนเองนะครับ สวนอะโวคาโด ที่ บ้านด้งศรีดงเย็นนะครับ ซึ่งช่วงนี้กำลัง เจริญเติบโตได้ สวยงามมากนะครับสวนอะโวคาโดของครูชุน แล้วก็จะมีที่สวนก็จะมีผักพื้นบ้านนะครับผักพื้นบ้านปลูกไว้ ก็สวยงามเช่นกันนะครับสวยงาม เจริญเติบโต ออกยอดดีมากนะครับรวมทั้งผลไม้ ประเภทกล้วยนะครับกล้วยหอมที่ครูชุนได้ปลูกไว้ ก็ เจริญเติบโตได้ไม่แพ้กันนะครับ ทีนี้หลายคนคงจะสงสัยแล้วว่า ทำไมพืชผัก ที่สวนครูชุนทำไมถึง เจริญเติบโตได้สวยงามดี นะครับ และนี่คือ เคล็ดลับนะครับและคำตอบของ การทำสวนผลไม้นะครับและการปลูกพืชผักของครูชุนนะครับ ว่าทำไมถึงเจริญเติบโตนั่นก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองนะครับที่คุณครูชุนใช้เป็นประจำนะครับใช้เป็นประจำโดยการผลิตใช้เองนะครับโดยการผลิตใช้เอง นะครับ ก็จะใช้เป็นประจำทุก7วันนะครับทุก7วันนะ ก็จะมี น้ำนะครับมีอัตราส่วนในการผสมนะครับก็คือน้ำ20 ลิตร น้ำ20 ลิตรใส่เข้าไป แล้วก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งคุณครูได้ ผลิตเองนะครับผลิตเอง ในอัตราส่วน100 ซีซีนะครับ100 ซีซี หรือ100 มิลลิลิตรนะครับใส่เข้าไป ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไป พ่นต้นอะโวคาโดนะครับพ่นเป็นประจำครับทุก7วันนะพ่นให้ทั่ว ก็ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะครับโบโดก็ใช้โบโดแบบ โยกมือนะครับโยกมือ ค่อยๆทำไปครับ ทุก7วันนะครับพ่นทุกต้นนะครับพ่นทุกต้น ต้นผลไม้ที่ได้รับการพ่นด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะ เจริญเติบโตนะครับแตก ยอดได้ดีนะครับ ต้นอะโวคาโดที่เห็นขณะนี้ก็อายุได้ประมาณ5เดือนนะครับ5เดือน รวมทั้ง พืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ ยัง สวนนะครับริมห้างสวนก็ นำมาฉีดด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับนอกจากการฉีดทางใบแล้วเราก็ยังนำมาใช้ในการ พ่นพื้นดินนะครับเพื่อ ปรับสภาพดินนะปรับสภาพดินให้ ฟื้นสภาพ ให้ดินอยู่ในสภาพที่ดีครับนอกจาก ที่สวนแล้วนะครับเหลือเราก็นำมา พ่นยังไม้ดอกนะครับที่บ้านไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูกไว้ที่บ้านก็เจริญเติบโตดีนะครับจากการได้รับการฉีดพ่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ ทุกๆ7วันนะครับนอกจากนั้นก็มียังก้ากล้วยไม้ที่คุณครูได้เพาะไว้นะก็ได้รับการฉีดพ่นด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นประจำเช่นกันนะครับจะเห็นว่าปราศจากโรคและแมลงรบกวนนะครับแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ทีนี้ หลายคนคงจะสงสัยแล้วว่า เอ๊ะที่คุณครูบอกว่าผลิตเองนั้นผลิตยังไงนะครับ นะผลิตยังไง ก็เริ่มต้นจากนะครับน้ำเปล่านะครับน้ำเตรียมวัสดุนะครับเตรียมวัสดุ ในการผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นก็คือ จะต้องเตรียมวัสดุก็คืออย่างที่สำคัญก็คือ น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าซึ่งเป็นน้ำที่หาได้ตามบ้านนะครับ มีข้อแม้ว่านะครับมีข้อแม้ว่าห้ามใช้น้ำที่ มี คลอรีนเจือปนนะครับนั่นก็คือน้ำประปาส่วนภูมิภาคน้ำประปาหมู่บ้าน มี คลอรีนเจือปนใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็มีเตรียมขวดเปล่าไว้นะครับขวด น้ำอัดลมนะน้ำอัดลมครับเตรียมไว้ ขวดน้ำลมประมาณขวดลิตรหรือลิตรครึ่งนะครับที่ใช้แล้วก็เตรียมไว้แล้วก็นำน้ำเปล่ามาตวงนะตวงให้ได้ ประมาณ 1,000 ซีซีนะครับ ตวงให้ได้ประมาณ 1,000 ซีซี ตวงให้ได้ 1,000 ซีซีนะครับ น้ำเปล่านะจะต้องไม่เป็นน้ำที่มีสารคลอรีนเจือปนนะน้ำเปล่าจะต้องไม่มีน้ำไม่มีสารคลอรีนเจือปน ครับตวงให้ได้ประมาณ 1,000 ซีซีนะครับ ตวงให้ได้ 1,000 ซีซี เราใช้ขวดเปล่าของน้ำอัดลมที่มีขนาดบรรจุประมาณลิตรครึ่ง ลิตรครึ่ง เมื่อตวงน้ำได้ 1,000 ซีซี ใส่ในขวดลิตรครึ่ง เดี๋ยว เราก็จะเห็นว่า จะมีช่องว่างเหลืออยู่ข้างบนคอขวดครับ มีช่องว่างเหลืออยู่ข้างบนคอขวดเราจะไม่ใส่น้ำให้เต็มขวดนะครับ เราจะไม่ใส่น้ำให้เต็มขวดจะเหลือช่องว่างไว้สำหรับ อาการเขย่านะครับการเขย่าจะต้องมีการเขย่าตลอดนะครับหลังจากที่เราทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะครับ เราต้องมีการเขย่าตลอด ทีนี้ได้แล้วน้ำเปล่า 1,000 ซีซีในขวด น้ำอัดลม1 ลิตรครึ่งได้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะมีไข่นะครับไข่ไก่ 2 ฟองนะครับน้ำ1 ลิตร 1,000 ซีซีเนี่ยใช้ไข่ไก่2 ฟองนะครับไข่ไก่2 ฟองถ้าไม่มีไข่ไก่ใช้ไข่เป็ดแทนก็ได้นะครับ ใช้ไข่เป็ดแทนก็ได้ต่อไปก็เป็นผงชูรสนะครับผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้ เตรียมไว้นะครับ ผงชูรส จากนั้นก็เป็นกะปิครับกะปิ กะปิอย่างดีนะครับกะปิอย่างดี กะปิอย่างดีนะครับ วัสดุพวกนี้หาได้ในห้องครัวเรานี่เองนะครับ หาได้ง่ายๆนะครับ เมื่อเตรียมได้แล้ววัสดุคือน้ำเปล่านะครับไข่ไก่2 ฟอง ผงชูรส แล้วก็ กะปินะครับผงชูรส แล้วก็ กะปิ4 อย่างแล้วนะครับ4 อย่างแล้วมีน้ำเปล่าไข่ไก่2 ฟองนะครับ แล้วก็ผงชูรส กะปิได้แล้วเราก็หา ถ้วยนะครับถ้วยเปล่ามา1 ใบครับทำการตอกไข่2 ฟองใส่ลงไปในถ้วยนะครับ ใช้ได้ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนะครับแต่เราไม่เปลือกเราไม่ใช้นะครับเปลือกไม่ใช้ ต้องคอยดูแล้วก็ตักออกนะครับ ไข่ไก่2 ฟองนะครับตอกลงไป จากนั้นก็เป็น ผงชูรสครับผงชูรส2 ช้อนแกงนะครับ2 ช้อนแกง ผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ2 ช้อนแกง ผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้2 ช้อนแกง แล้วก็ กะปิครับกะปิ1 ช้อนแกง ได้ วัสดุ ตามอัตราส่วนนะครับ ลงในถ้วยเรียบร้อยแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากัน จะให้ดีถ้ามีเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นมูลิเน็ก ใช้เครื่องปั่นก็จะทำให้มีประสิทธิภาพดีนะครับ นะจะทำให้ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราเนี่ยเป็นเร็วนะครับ นะไม่เสียง่ายนะครับเป็นเร็วแต่ถ้าเราใช้ปั่นมือแล้วก็ ใช้เวลาหน่อยในการปั่นนะครับ คนคนคนให้เข้ากัน คนด้วยมือคนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆกะปินะสำคัญนะครับกะปิ จะต้องละลายนะกะปิจะต้องละลายให้เข้ากันดีกับไข่แล้วก็ผงชูรสนะครับ ส่วนผสมต่างๆนะครับจะต้องเข้ากันดี เข้ากันดี ครับ คนไปเรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆให้อัตราส่วนให้ส่วนผสมต่างๆมันเข้ากันดี เสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำเปล่าที่เตรียมไว้เมื่อกี้ 1,000 ซีซีในขวด น้ำอัดลมนะครับ แล้วเราก็ เอาส่วนผสมกรอกลงไปนะครับค่อยๆกรอกครับค่อยๆกรอก ค่อยๆกรอกลงไป ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ค่อยๆกรอกลงไป ทีละน้อยทีละน้อย ครับ หากมีเวลานักเรียนทำหลายๆขวดก็ได้นะครับทำหลายๆขวดก็ได้เพราะว่ามันมีประโยชน์มากมายอย่างที่ได้รับชมไป ตอนต้นนะว่ามันมีประโยชน์ต่อพืชมากมายนะครับ กรอกเต็มแล้วกรอกจนหมดแล้วเราก็ปิดฝานะครับเขย่านะเขย่า ให้แรงๆนะครับให้ส่วนผสมต่างๆมันเข้ากันดีเขย่าเรื่อยๆครับ เขย่าไปเรื่อยๆ เขย่าออกแรงเขย่าหน่อย ครับปิดฝาให้แน่นนะอย่าลืมปิดฝาให้แน่นนะครับ ปิดฝาให้แน่นเขย่า เมื่อเขย่าแล้วเราก็ได้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ใช้เวลาในการผลิตไม่มากใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาง่ายตามห้องครัวนะครับ 1,000 ซีซีนะครับ 1,000 ซีซี เดี๋ยวเราก็จะนำไป ตากแดดนะครับนำไปตากแดดตั้งไว้ตากแดด นี่ครับ เราก็จะนำมาตั้งไว้ตากแดด ตากแดดตลอดนะครับกลางแจ้งนะครับตั้งไว้กลางแจ้ง เนาะ อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ครูชุนได้ผลิตได้ประมาณ20 วันนะครับ20 วันใช้ได้แล้วนะครับแดงขนาดนี้ใช้ได้แล้ว นำไปใช้ได้ อันนี้ก็ของที่เราเพิ่งผลิตเมื่อกี้นะครับแล้วก็เอามาตั้งรวมกันตากแดดไว้นะครับ ตากแดดไว้แล้วก็เขย่านะ ต้องมันเขย่านะครับมันเขย่า เนาะก็ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ